สวัสดีครับ สมาชิกเพจหมูดำเหมยซานให้มันแก้วทุกคนครับผม และก็สมาชิกทางช่อง YouTube Me ฟาร์มสุขนะครับ มื้อนี้ก็สิเปิดโปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับหมูนะครับ พอดีหมูมันออกลูก แล้ว มันเหยียบลูกมัน เราก็เลยหาวิธีเป็นงาน ดี ไอ วาย ครับ บ่ได้คิดเองครับ ก๊อปปี้มาจากใน YouTube เพื่อน ก๊อปปี้มาจากฟาร์มที่เขาเฮ็ดซองคลอดครับ แต่ว่าเราสิบ่เฮ็ดแบบเป็นซองคลอดยกสูง ก็คือเราสิเลี้ยงแบบบ้านๆ ก็คือสิเฮ็ด สิตัดไม้ไปตีริ้ว เพื่อสิแยกคอก ระหว่างแม่กับลูก ตอนนี้คอกหมูเรานะครับ มันเป็นคอกเดียวอยู่ก็คือ เวลาออกลูกก็คือแม่กับลูกอยู่คอกเดียวกันเลย ซึ่งถ้ามันอยู่คอกเดียวกันเลยแบบเนี้ย ปัญหาที่ตามมาก็มีอยู่พอให้เห็น พอมันออกมาสองคอกแล้ว ก็คือปัญหาหนึ่งแหละ แม่ทับลูก ปัญหาที่สองก็คือ ลูกบ่ได้กินหัวอาหาร กินแต่นมแม่ เราก็เลยสิมาแก้ปัญหาตรงนี้ ก็คือว่าแม่นเราสิปล่อยหมูออกมาข้างนอก เราสิให้หัวอาหารมัน หมูตัวอื่นที่มันใหญ่กว่านี้ ที่มันตัวใหญ่กว่า มันก็ไปกินหัวอาหารหมดคือเก่า ก็เลยสิ ตอนนี้มันมีคอกคลอดอยู่คอกหนึ่งเป็นคอกใหญ่ เราก็เลยสิมาแบ่งคอกออกให้มันเป็นสองล็อก เพื่อสิให้ลูกหมูอะข้ามมากินหัวอาหาร ให้มาเลียหัวอาหารได้นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องมากั้นคอก เพื่อสิเฮ็ดช่องให้หมูน้อยอีกหมูหนึ่งมากินหัวอาหาร มันก็ดีตอนตอนที่เราจับยานมแล้ว หมูมันก็สิบ่ได้ช็อกเลยแบบว่า จับมาปุ๊บบ่ได้กินนมแม่แล้วข้ามมากินหัวอาหารเลยแบบนี้นะครับ ทุกคนเชื่อผมถ้ามือใหม่มักสิเป็นแบบนี้ ก็คือจั่งผมนี่แหละครับ มักสิเจอปัญหาแบบนี้ ก็เลยต้องมาหาวิธีแก้ แก้จนกว่ามันสิประสบความสำเร็จครับ อันนี้ก็บ่ผมก็บ่ได้คิดว่ามันจะถูกหรือมันจะผิดนะฮะ แค่มันเป็นการทดลอง สิลองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปเจออันที่ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมนะครับว่ามันผมเนี่ยจะกันคอกแบบใด ตอนนี้ก็มาตัดใหม่นะครับ คอกผมตอนนี้มันยาวอยู่สองเมตร ความกว้างนี่ประมาณอยู่เมตรเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าครับ เพราะมันเป็นคอกใหม่ กำหนดตายตัวก็ยากอยู่แต่ละคอก หลักๆแล้วความยาวนี่เสมอกันครับ ก็คือสองเมตร ดังนั้นแล้วเราก็ต้องตัดไม้สองเมตรไป ผมจะเฮ็ดบ่สูงนะครับ จะเฮ็ดสูงขึ้นมาแค่เมตรหนึ่ง จะตีริ้วแค่ห้าริ้วครับ ห่างกันยี่สิบยี่สิบ แค่พอบ่ให้หมูแม่มากินหัวแย่งหัวอาหารเด็กน้อยซื่อๆนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเฮ็ดนะครับ ว่าเราเฮ็ดแนวใด อ่า ตอนนี้เราก็มาฮอดคอกหมูแล้วนะฮะ นี่ไม้ที่ตัดมา เจอปัญหาแหน่เล็กน้อยครับ มื้อนี้เฮ็ดบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพราะเหตุใดคือ คือเฮ็ดคอกบ่ได้มื้อนี้ ตามมาเลยครับ พาไปเบิ่งว่าเป็นหยังคือเฮ็ดคอกบ่ได้ แล้วผมก็สิจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นหยังผมต้องเฮ็ดคอกแบบนี้ อันนี้คือเป็นคอกหมูของผมนะครับ อันนี้คือ คือเป็นคอกคลอด ที่ผมจะใช้สำหรับคลอด ก็คือหมูอยู่นี่ผสมมันก็สิออกเรียงไล่กัน มันอาจจะบ่ บ่ออกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าคอกนี้จะเป็นคอกใหญ่กว่าหมู่ ซึ่งตอนเนี้ยผมเจอปัญหาอยู่ ก็คือว่าหนึ่งล่ะ ปัญหาทุกคนที่ต้องเจอก็คือแม่ทับลูก สองก็คือเรื่องการกินอาหารของหมูน้อยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ผมจะมาคั่นล็อกตรงนี้นะครับ ผมจะตีไม้ยาว เพื่อช่องเนี้ย ผมจะเอาไว้ให้หมูน้อยมาไว้เลีย เลียอาหาร ที่จริงอะหมูน้อยมันออกมาช่องนี้ได้นะครับ ช่องนี้ได้ ออกมาพู้นได้ฮอดพู้นเลยครับ แต่ว่าก็คือว่าล่ะหมูน้อยมันมีหลายรุ่น เราก็เลยจำเป็นต้องกักไว้ เพื่อสิบ่ให้หมูที่รุ่นใหญ่กว่ามันกินหัวอาหารนะครับ เราก็เลยต้องมากักหม้องนี้ ตอนนี้ผมสิทดลองก็คือสิกั้นแค่ฝั่งเดียว อันนี้คือเรื่องเว้า เว้า เว้าเรื่องหัวอาหารก่อนนะครับ เว้าเรื่องการให้อาหารหมูน้อยก่อนนะครับ ก็คือเราสิกั้นแค่ฝั่งเดียว ตรงนี้ก็คือเราสิไว้ให้หมูน้อยมากินหัวอาหาร อันนี้คือเฮ็ดแบบต้นทุน ลดต้นทุนสุดสุด ใช้อุปวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเว้าเรื่องของการแม่ทับลูก ถ้าเกิดจะลดการที่ให้แม่ทับลูก มันต้องอ้อมสองฝั่งนะครับ ก็คือต้องตี ต้องตีฝั่งนี้ แล้วก็ต้องตีฝั่งนู้น เพื่อสิให้เวลานอนนะฮะ บ่ให้แม่มันทับ เพื่อสิให้ลูกอะ มัน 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 มันโดดหนีได้ทันนะครับ เว้าง่ายง่ายซะ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่อยากเฮ็ดแนวนี้ ถ้าเกิดคอกใหญ่จริงจริงนะฮะ ถ้าจะสำหรับเลี้ยงแม่พันธุ์ คอกสองเมตรคูณสองเมตร โอเคครับผม สำหรับที่จะแบบบ่ บ่ต้องกั้นคอกคือผมเลยนะ แต่ว่าจั่งใดก็ต้องกั้นเพื่อสิให้กินนมล็อกล็อกน้อยน้อยก็ ก็ยังได้นะฮะ แล้วก็เฮ็ดคอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมแนะนำสำหรับที่ผมเคยมาเลี้ยง เลี้ยงแล้วนะครับ ถ้าเกิดผู้ใดกำลังสิเฮ็ดคอกแม่พันธุ์ ผมแนะนำจั่งซี้ครับ ก็คือคอก คอกเอาฝั่งนี้ดีกว่า เห็นพื้นบ่ครับ พื้นเนี่ยทั้งสี่ฝั่งเลย ทั้งสี่มุมเลยครับ ทั้งสี่มุมนี้เลย ควรสิยกลอยขึ้นประมาณสิบ สิบเซนถึงสิบห้าเซน ยกลอยสูงจากพื้นเลยครับ เพื่อสิให้มีช่องว่างทั้งสี่ด้าน เป็นหยังวะติครับ เป็นหยังคือ คือ คือต้องยกแบบนั้น ก็คือเวลาหมูนอนน่ะ เวลามันให้นอนกินนมอะ สังเกตบ่ครับ หมูมันสิบ่นอนอยู่กลางแล้วก็ให้ลูกกินนม หมูนี่มันสิไปนอนอยู่ขอก ขอกมุมใดมุมหนึ่งของคอกนี่แหละ มันสิเอาหลังชนขอกแล้วสิให้ลูกกินนม อันนี้คือพฤติกรรมของมันนะครับ ที่ผมสังเกต ซึ่งแบบนั้นน่ะ ถ้าเกิดลูกมันดกจริงจริงอะ เวลาแม่มันจะนอนแต่ละเที่ย ถ้าลูกมีลูกอยู่หลังฝาคือจั่งตัวนั้นนะ แม่มันอาจจะบ่เห็น มันอาจจะนอนลงไปเลยมันสิทับ แล้วถ้าเกิดอะ ถ้าเรามีรู ถ้าเราเจาะร่อง ถ้ามันทับปึ๊บ หมูน้อยก็ยังมีโอกาสกระโดดเต้นออกไปข้างนอกได้ แล้วให้มันกลับมาได้อีกเที่ยหนึ่ง ส่วนเรื่องหมา แพเขียวนี่ช่วยได้นะครับ จากที่เฮ็ดมานะครับ บ่รู้ว่ามันตื่นผีฟ้าหรือ หรือ หรือ หรืออิหยัง แต่ผ้าแพรลานนี่ช่วยได้หลายเติบครับ บ่เห็นตั้งแต่เฮ็ดคอกมานี่ หมามันยังบ่ทันได้เคยมาวนนี่จักเที่ยนะฮะ แต่ว่าคอกข้างข้างโดนหมด แต่ว่าคอกนี้ยัง ยังหมายังบ่ทันได้เคยเข้า มันอาจจะเป็นกับแพเขียวหรือเป็นกับสังกะสีนี่หรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจคือกัน หาบทพิสูจน์บ่ได้ครับผมเรื่องหมานี่ แล้วเกิดผู้ใดบ่มีอ้อมจั่งซี้ ถ้าแม่นยกลอยขึ้นนะครับ ถ้าเกิดหมูน้อยออกไปข้างนอก ย้านหมู เอ๊ย บ่ ขอโทษทีครับ ย้านหมากัด ย้านหมากัดหมู ตามสัญชาตญาณของหมูนะครับ เมื่อมันเจอสิ่งผิดปกติ มันสิแล่นเข้าหาแม่ แฮ่งเรามีรูนะครับ ที่จะให้หมูสามารถแล่นเข้าหาแม่ได้แบบเร็วที่สุดอะ มันก็ช่วยลดหมาหรือลดอันตรายที่เกิดบริเวณข้างได้นะครับ สังเกตถ้าเราย่างเข้ามาปึ๊บ ถ้าหมูน้อยมันเห็นสิ่งผิดปกติ สิ่งแรกที่มันจะเฮ็ดก็คือมันสิฟ้าวแล่นเข้าหาแม่มันทันทีเลย แล้วก็แม่มันก็สิร้องเอิ้น ร้องเอิ้น ร้องเอิ้น แล้วก็ที่หมากัดตายอะ ซะส่วนใหญ่เลยก็คือ หนึ่งแหละ หมูมันแล่นเข้าหาแม่มันบ่ได้ รูมันน้อย กว่ามันสิเข้าได้เทื่อละตัวเทื่อละตัวนี่ หมาอยู่ข้างนอกอะรุมสกำมันหมดครับผม นี่คือปัญหาเรื่องหมา แล้วก็นี่ครับปัญหามา มาเว้าสู่ฟังนะครับ ปัญหาเรื่องหมา ปัญหาเรื่องคอก ปัญหาลดอาการหมูโดนแม่ทับนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมาว่าผมเจอปัญหาอิหยังแหน่ ผมแก้ไขอิหยังไปแหน่นะครับ ส่วนนี้เป็นหลอดไฟนะครับ ผมก็ใช้โซลาร์เซลล์แผงน้อยน้อยครับ สั่งมาแต่ในเน็ตคือกันครับ ดวงละหกร้อยกว่าบาท มันเป็นหลอดสีขาวครับ daylight แต่ว่าหลอดสีขาวมันให้แค่ความสว่าง แต่ว่ามันไล่แมงบ่ได้ ผมก็เลยเอาถุงแดงมาห่อเพื่อให้มันเป็นสี ก็ลดต้นทุนไปได้นะครับ เพราะว่าคอกนี้บ่มีไฟฟ้า <laughs> ก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อน แล้วก็คลิปนี้ก็สิมีเรื่องมาแชร์อยู่ประมาณนี้นะครับ บ่มีหยังหลายครับ <laughs> แต่ละคลิปผม ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปหลาย ก็คือเฮ็ดไปเทื่อละเรื่องเทื่อละเรื่อง ผมก็บ่รู้ว่าจะ จะแชร์อิหยังไปคือกันนะฮะ ก็ฝากติดตามนะครับ เพจหมูดำเหมยซาน คำเขื่อนแก้ว แล้วก็ช่อง YouTube Me ฟาร์มสุขนะครับ เพจนี้ก็สิพยายามอัปเดตคลิป แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ แชร์ปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง ทั้งที่เรื่องมีสาระและก็เรื่องบ่มีสาระนะครับ ขอบคุณครับ